ขอบคุณท่านสวที่มาช่วย ถุงยังชีพให้กับพวกเราหมู่บ้านเขาขยาย ของข้างในถุงมีข้าวสารอาหารแห้ง มีน้ำ ช่วยบรรเทาให้สู้โควิด โรคโควิดไปได้ ยามขาดคัดแคลนขาดเหลือ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ ท่านสวแล้วก็ขอฝากห่วงน้ำประปาด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับก็วันนี้ทีมงานท่าน สมาชิกวุฒิสภาหรือท่านสวท่านลงมาเยี่ยมในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลคาตะพะ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านลงมาเยี่ยมในพื้นที่ของผม ตอนนี้ในพื้นที่นี้ได้รับจัดสรรที่ดินแล้ว ตั้งแต่ปี 59 แต่ก็ยังมีความเดือดร้อนยังไม่มีแหล่งน้ำให้ กับเกษตรกรอันนี้ผมก็ขอฝากท่านสมาชิกวุฒิสภาหรือท่านสวนั้นก็ขอฝาก เรื่องแหล่งน้ำนะครับสำหรับถุงยังชีพนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มเกษตรกรเขาขยายทั้ง3หมู่นะฮะว่าจะเป็นหมู่ 4 หมู่ 7 หมู่ 8 นั้นที่ท่านได้มีของฝากติดไม้ติดมือมาเยี่ยมให้กับพ่อแม่พี่น้องในยามทุกข์ยาก ในวันนี้นะครับขอบคุณท่านนะครับผมขอบคุณครับ
ก็มาในเรื่องสองเรื่องนะครับมาติดตามเรื่องสถานการณ์โควิด ในจังหวัดชัยนาทว่ามีความจำเป็นหรือมีข้อเสนอแนะในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง ก็ได้ รับทราบ ข้อมูลที่สบายใจว่าทางสสจ.รวมทั้งผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะครับอันที่สองก็มาดูในเรื่องของโครงการที่เป็นการปฏิรูปประเทศหรือยุทธศาสตร์ชาตินะครับในเรื่องของจัดที่ดินให้แก่พี่น้องประชาชน ก็ทราบว่าที่จังหวัดชัยนาทนี่นะครับก็มีโครงการทั้งสองรูปแบบคือการจัดที่ดินให้กับประชาชนที่ยากไร้หรือบุกรุกสถานที่ราชการอยู่ นะและรวมทั้งการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนา โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนตำบลเขาท่าพระซึ่งขาดแคลนน้ำนะครับ ก็ เราก็จะมาช่วยติดตามงานให้อีก3 เดือนข้างหน้านะครับว่าจะมีการแก้ไขปัญหาแก่พี่น้องประชาชนคืบหน้าไป มากน้อยแค่ไหน ถุงยังชีพนะครับมามอบให้แก่พี่น้องประชาชนก็มีข้าวสารอาหารแห้งมีไข่ไก่มีน้ำดื่มมีเจล แอลกอฮอล์มีแมสนะครับก็ปริมาณมากพอสมควรนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเป็นขวัญกำลังใจในการที่จะสู้กับโรคระบาดและก็จะ มีความอดทนในการที่จะเข้าร่วมโครงการจัดที่ดินให้กับประชาชนซึ่งยังมี ความต้องการเพิ่มเติมเนี่ยอยู่มากครับ